ค่ะ
มีอีกหนึ่งท่านนะที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า นี้เหมือนกัน
ค่ะ
คือไม่ได้รับเชื้อนะคะ แต่ว่ามีผลกระทบกับงาน ล่าสุดค่ะที่ผ่านมานะคะ ก็มีดารานักแสดงหลายต่อหลายท่านที่ได้รับผลกระทบ
ค่ะ
ท่านนี้ก็เป็นอีกท่านหนึ่ง นั่นคือคุณแม่นกน้อย อุไรพร คือคุณแม่นกน้อยเนี่ยก็งานโดนยกเลิกหมดเลยฮะ
ค่ะ
แม่นกน้อยก็มีความแบบว่าอึดอัดใจ ก็เลยถ่ายคลิปยาวประมาณนึงฮะพี่หนิงออกมาว่าโอ้วงนี้ก็ลำบากนะ
ค่ะ
เพราะว่าถ้าเกิดงานยกเลิกหมด
ค่ะ
ลูกน้องโอ้โหหลายร้อยคนจะอยู่ยังไงอะไรยังไง ล่าสุดคลิปนั้นออกไปแล้วก็คนดูเยอะเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
วันนี้แม่นกน้อยอยู่ในสายกับเราค่ะ
อ่า สวัสดีแม่นกน้อยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ กราบสวัสดีแม่ค่ะ แม่คะ ก่อนอื่นตอนนี้สภาพจิตใจแม่เป็นยังไงบ้างคะ จากการที่มีการไลฟ์คลิปออกไปแล้ว
ค่ะ วันนี้สุขภาพจิต ดีมากค่ะดีมากค่ะดีขึ้นมากค่ะ
แม่คะ แม่เล่าให้ฟังนิดนึงได้ไหมคะว่าบางคนอาจจะยังไม่ได้ไม่ได้ทราบเรื่องตรงนี้มันเกิดอะไรขึ้นแม่ถึงต้องมาไลฟ์คลิปเอ่อผ่านทางโซเชียลคะ
คือวันวันที่สิบแปดเนาะตอนเช้าหลังจากที่ แม่ก็รู้ชัดเจนแล้วว่าคำสั่งของครม.สรุปแน่นอนแล้วว่าชัดเจนแล้วว่ามีสถานที่ตรงไหนที่ไหนมั่งที่ที่ปิด ที่ปิดโดยอ่า อีกอีกที่หนึ่งก็คือกลุ่มหน่วยงานหนึ่งก็คือ ศิลปินค่ะ
ศิลปินเนาะแม่
แล้วก็ ไปช็อกก่อน <laughs> ช็อกแล้วก็คุยกับลูกๆว่า เนี่ยหน้าก็ยังตื่นมาเนี่ยแม่อยากไลฟ์สดแล้วบอกลูกๆในครอบครัวเสียงอีสานมากเลยว่าเราตายหมู่แล้วนะเราตกงานจริงแล้วนะลูก อย่างที่เรารอว่าอาจจะเหลือหนึ่งงานสองงานสามงานจากที่มีงาน ห้าสิบงานอย่างเงี้ย ก็ไลฟ์สดไปเรื่อยๆแล้วก็คุยไปเรื่อยๆค่ะไม่ไม่คิดว่าจะใหญ่แล้วก็ดราม่าขนาดเนี้ย
ค่ะ ก็คืองานของคุณแม่ที่มีอยู่ในสต็อกเนี่ยกี่เดือนคุณแม่ที่ยกเลิกหมดเลยคุณแม่คะ
ค่ะตอนนี้ก็คือยาวไปถึง จากจากจากวันนั้นที่แม่ไลฟ์สดก็รู้ว่า ถึง สิ้นเดือนมีนาคม ค่ะวันที่ไลฟ์นะคะ
คือ ค่ะ
แม่คะประประเด็นที่แม่ออกมาไลฟ์สดเนี่ยคือสิ่งที่แม่ต้องการเนี่ยจุดประสงค์หลักคืออะไรคะ
คือคือแม่อยากบอกลูกๆในในในครอบครัวเสียงอีสานแล้วก็ โดยแม่ก็คือประธานชมรมหมอลำเรื่องต่อกลอนแห่งประเทศไทยมันเป็นผู้นำของศิลปิน
ค่ะ
ศิลปะวัฒนธรรมหมอลำค่ะ ในในส่วนที่ลูกๆในหัวหน้าคณะอื่นๆที่โทรมาถามแม่ว่าแม่เราจะไปยังไง แม่ถูกยกเลิกงานไหม ของของหนูอ่ะของผมอ่ะงานยิ่งน้อยหมดเลย อ่ะ แล้วก็มามาไลฟ์สดนี่ก็คือบอกลูกๆว่าลูกจ๋าเนี่ยก็ยกเลิกเหมือนกันเราต้องให้ความร่วมมือ
แม่คะเห็นบอกว่าระหว่างไลฟ์สดเนี่ยแม่ได้บอกว่าแม่ไม่มีเงินในการที่จะส่งแบบว่าเอ่อลูกๆในวงเนี่ย
ค่าน้ำมันบ้าน
คุณแม่ขาค่าน้ำมันของคุณแม่เนี่ยในการที่จะต้องส่งเด็กกลับบ้านเนี่ย เท่าไหร่คะแม่
ค่ะ ณตอนที่แม่ไลฟ์สดคือแม่ยังพักแรมอยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษ
ค่ะ
ยังไม่ได้กลับบ้านยังไม่กลับอุดรธานี
ค่ะ
รถกว่าสามสิบคันในขบวนของแม่
ค่ะ
ค่ะก็แสนอาบะ
แม่คะคืออย่างนี้พอแม่ไลฟ์สดออกมาเสร็จเนี่ยว่าแม่ไม่มีสตางค์ในการที่จะแจกจ่ายให้กับแบบว่าลูกๆในวงเนี่ยเพื่อจะเดินทางกลับก็มีกระแสจากคนกลุ่มหนึ่งที่เขาพูดว่าเขาไม่เชื่อหรอกว่าระดับอย่างแม่นกน้อย อุไรพรเนี่ยจะไม่มีเงินเก็บเลยเหรอทำไมถึงได้ออกมาไลฟ์แบบนี้
ลูกจ๋าก็อันนี้เราไม่สร้างภาพ เราเจอความรุนแรงของวัยรุ่นความรุนแรงของการเมืองอันเนี้ยมาเรื่อยๆเก็บ เก็บมาเรื่อยๆค่ะแล้วก็ในพิษเศรษฐกิจแล้วมามามาเจอโควิด การที่เราทำมาหากินเนี่ยในครอบครัวองค์กรใหญ่ๆวงเสียงอีสาน เราก็ลงทุนปรับเปลี่ยนผลงานตลอด ค่ะแล้วก็ลูกๆที่มาอยู่กับครอบครัวเสียงอีสานก็อยู่กันแบบครอบครัวไม่ได้อยู่แบบหน่วยงานบริษัท ต้องดูแลกันทุกอย่าง
อาหารการกิน
ค่าน้ำค่าไฟค่าทุนค่าบ้านค่างวดเมียหลวงค่างวดเมียน้อย ค่าเทอมลูกจิปาถะ
แม่คนในวงแม่มีทั้งหมดกี่คนคะแม่
ค่ะ ในครอบครัวของเราอ่ะกว่าห้าร้อยชีวิต
ห้าร้อยชีวิตแม่จ่ายแม่จ่ายเงินยังไงคะเป็นเงินเดือนเหรอคะคุณแม่คะ
แล้วแต่ค่ะแล้วแต่หน่วยงาน และและและช่วงนี้แม่ก็คุยกับลูกๆแล้วว่าอันเนี้ยเราตกงานแล้วนะต้องมารับฟังแม่ ตกงานจริงตายหมู่จริงใครที่เคยจ่ายเป็นเงินเดือนต้องมาคุยกันแล้วว่า ยังจะอยู่กับแม่ไหม เหมือนเราก็ถูกเราเราเราก็ต้องปิดตัวลงอะ ที่ที่ไม่มีเม็ดเงินเข้ามาดูแลกันถ้าใครยังจะอยู่ก็อยู่ด้วยเอาใจวัดกันแล้วทีเนี้ย โควิดวัดใจละ
เห็นบอกว่าถ้าใครจะอยู่แม่ก็พร้อมจะดูแลเรื่องอาหารการกินอาหารการกินต่อมื้อเนี่ยคนเยอะขนาดนั้นเนี่ยเป็นเงินเท่าไหร่คะคุณแม่ต่อมื้อหนึ่ง
ค่ะ อ่าตอนนี้ค่าใช้จ่าย ทั้งหมดอะ ประมาณสามหมื่นต่อวัน
สามหมื่นต่อวันนะอาหารสามมื้อนะคุณแม่เนาะ แล้วคุณแม่จะดึงไปได้อีกกี่เดือนคะถ้าต้องจ่ายสามหมื่นต่อวันเนี่ยคุณแม่
ใช่ใช่ อ่าคุณแม่ก็ไม่ทราบค่ะตอนนี้คุณแม่รู้แล้วว่าเมษาเนี่ยก็ก็มีการยกเลิกแล้วไม่มีงานละ ก่อนหน้านั้นที่แม่ไลฟ์สดแม่รู้แค่แค่ว่างานแม่ยกเลิกไปถึงสิ้นเดือนมีนา แต่ตอนนี้เดือนเมษาเนี่ยยกเลิกละ
ในขณะที่ ในขณะที่ไลฟ์สดอะค่ะคุณแม่คะเห็นบอกว่ามีผู้ใหญ่ใจดีโอนสตางค์มาให้ สองแสน บาทด้วย
ค่ะ
จากไหนคะแม่
จากไหนคะ
เป็นผู้บริหารขนมปังโกเบะแม่นั่งนั่งได้กินกาแฟหนึ่งแก้วกาแฟนกน้อยอุไรพรแล้วก็ขนมปังโกเบะหนึ่งหนึ่งก้อน
ขนมที่แม่กินน่ะเหรอ
ขนมน่ากินมากค่ะ
ค่ะ
อร่อย อร่อยมากได้ได้ลองท้องแม่ก็พูดไปไม่มีเจตนานาอย่างอื่นเช่นเดียวกันก็ได้กินขนมปังโกเบะแล้วก็ทางผู้บริหารท่านโทรคลิ้งเข้ามาว่าคุณแม่ครับ ผมจะส่งค่าน้ำมันคุณแม่กลับอุดรนะครับสองแสนบาท
อุ้ยดีมากคุณแม่
น้ำตาคุณแม่เนี่ยพล่างพลูออกมานี่ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าน้ำตาแม่ออกมาอ้อนวอนขอบริจาคคือมันมันตื้นตันมากอ่ะแล้วก็แฟนหมอลำแฟนคลับคนละห้าร้อยคนละห้าสิบบาทคนละสิบบาทคนละหนึ่งพันบาทช่วยกันโอนแล้วก็ ไป ส่งต่อหมายเลขบัญชีของแม่นกน้อยออกไปแล้วบางท่านเนี่ยโทรศัพท์กลับมาทันทีด่า
ค่ะ
จินนี่มึงขอทานหรือไง มึงรับบริจาค โอ้โหแม่นกน้อยเจอหนักมากอ่ะ
ก็มีหลายมุม
จึงไม่มีเจตนา
คุณแม่ขาสี่สิบห้าปีที่ตั้งวงมาครั้งนี้ถือว่าวิกฤตสุดเลยไหมคุณแม่
วิกฤตค่ะ คือคือวิกฤตมาเรื่อยๆอ่ะน้ำท่วมใหญ่นี่ก็วิกฤตมากค่ะ พิเศษตะกี้ที่ก็วิกฤตมากเพราะว่าคุณแม่ก็อยู่ในกลุ่มรากหญ้า
คุณแม่คะหลังจากนี้คุณแม่วางแผนไว้บ้างหรือยังคะว่าจะดำเนินการต่อไปยังไงดีกับวงเรา
ค่ะวงวงของเราเนี่ยคุณแม่ก็ยังไม่ได้บอกว่าปิดวงคุณแม่ก็เคลื่อนไหวแล้วก็ไลฟ์สดผ่านสื่อตลอดแล้วก็แต่งกลอนรำ ให้น้องๆได้ซ้อมแม่ก็มีผลิตภัณฑ์ที่คุณแม่ทำปลาร้าทำน้ำพริกกาแฟสบู่ค่ะเพื่อในในช่วงที่เราพักเนี่ยเราก็ต้องยอมรับให้ความร่วมมือจะบอกว่าครั้งนี้เป็นวิกฤตที่หนักที่สุดอันนี้เป็นไปได้ไม่เป็นไปได้เพราะว่าเราไม่ได้มีคอนเสิร์ตเลยเราจัดคอนเสิร์ตไม่ได้
ค่ะ
ค่ะ
คุณแม่ขาสู้นะเป็นกำลังใจให้คุณแม่นะ
อ่ะ
คุณแม่
ค่ะ
นะคะสู้ต่อไปนะคุณแม่ค่ะส่งกำลังใจไปให้คุณแม่แล้วก็ทีมของคุณแม่ทุกๆคนเลยนะคะ
วันนี้ต้องกราบขอบพระคุณคุณแม่นกน้อย
ค่ะขอบคุณมาก
อุไรพรนะคะ
ขอบคุณคุณแม่นะคะขอบคุณ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะหวังว่าจะได้เปิดวงเร็วๆนี้เนาะ
ค่ะ นะแล้วก็ขอบคุณข่าวจากสนุก
ค่ะค่ะ
ดอท คอม ด้วยนะคะ
ค่ะโอ้โหพี่หนิงขาบอกได้เลยว่าไม่ใช่ลำพังคุณแม่นกน้อยนะตอนนี้ท่วนทั่วทุกหัวระแหงไหนจะต้องต่อสู้กับโลกอีกเรื่องปากท้องอีกสำคัญ
จริงๆพี่นี่ขอแชร์นิดนึงสั้นๆสักสามสิบวินาทีเมื่อเช้าประสบการณ์จากตัวเองเลย
ได้ฮะ ค่ะ
เจอคุณลุงเก็บขยะที่หน้าบ้านก็ถามคุณลุงว่าคุณลุงไม่ใส่แมสหรอคุณลุงตอบหนิงมาน้ำตาหนิงไหลจนหนิงยังจิตตกถึงตอนเนี้ยคุณลุงตอบหนิงมาว่า ไอ้หนูเอ้ยลำพังลุงจะกินลงไปยังไม่มีเลยจะไปหาแมสที่ไหนใส่ คือ ทุกทุกคนจริงๆตอนนี้ไม่มีใครไม่มีผลกระทบฉะนั้นตอนนี้ทุกคนสู้ๆให้กำลังใจซึ่งกันและกันแล้วก็อย่าจับผิดกันอันนี้สำคัญนะคะ
สู้ค่ะ ค่ะ ค่ะ เนาะอ่าเป็นกำลังใจให้แต่ว่า
ไม่พลาดเรื่องแซบกับคุยแซบโชว์ค่ะ Subscribe ด้านล่างกดกระดิ่งด้านบนนะคะ